สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวโปรแกรม AAntSoft นะครับผม โปรแกรม AAntSoft จะเป็นโปรแกรมซื้อขายนะครับผม ตัวโปรแกรมจะแยกจะมีระบบ หน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ แต่จะรวม2ระบบเข้าเป็นตัวโปรแกรมเดียวกันนะครับ ครับแล้ว ผมจะให้ดูระบบนะครับทั้งหมดนะครับ ที่ตัวโปรแกรม AAntSoft ทำได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่เลยนะครับ ก็คือในข้อมูลพื้นฐานนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ในหัวข้อสินค้านะครับ โปรแกรมก็จะสามารถสร้างหมวดสินค้าได้นะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดหมวดหมู่สินค้าของ ร้านของเราได้เลยนะครับ สร้างขึ้นมาได้เลย แล้วก็โปรแกรมสามารถแยกเป็นตัวแบรนด์สินค้าได้นะครับ ว่าของร้านเรามีแบรนด์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ สามารถสร้างสินค้านะครับ ขึ้นมาครับเพื่อ ทำสต็อกแล้วก็ขายออกไปนะครับ ข้อดีของตัวโปรแกรมตัวนี้ก็คือสามารถ พิมพ์บาร์โค้ดออกมาจากโปรแกรม ได้เลยนะครับ ถ้าหากลูกค้า ตัวสินค้าที่ลูกค้ามีนะครับ ไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ก็สามารถสั่งพิมพ์บาร์โค้ดออกมานะครับ จากโปรแกรมได้เลย ครับผม ครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับสามารถทำสินค้าจัดเซตได้นะครับ ก็คือเราสามารถเอาสินค้า มาผูกกันแล้วก็ขายรวมเป็นเซตได้นะครับ สามารถ ทำส่วนลดได้นะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นนะครับ ลด100 บาท ลด50 บาทได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับ ตั้ง ได้เลยครับ แล้วก็โปรแกรมสามารถกำหนดราคานะครับ ตั้งราคาได้นะครับผม สามารถตั้งราคาต้นทุนนะครับ ราคาขายปลีกนะครับ แล้วก็ราคาสำหรับลูกค้าพิเศษได้นะครับ โปรแกรมสามารถกำหนดลูกค้านะครับ ประเภทลูกค้าได้นะครับ ก็จะเป็นลูกค้าครับ ทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นตัวแทนหรือลูกค้า VIP นะครับกำหนดประเภท แล้วก็ตั้งเป็น รายละเอียดของลูกค้านะครับ เก็บเป็นประวัติลูกค้านะครับ แล้วก็สามารถ ทำประวัติผู้ผลิตได้นะครับ เพื่อเก็บประวัติว่าร้านของเรานะครับ ซื้อ ตัวสินค้านะครับ จาก ผู้ผลิตเจ้าไหนนะครับ ก็สามารถเก็บเป็นประวัติได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนด ผู้ใช้งานนะครับสำหรับพนักงานได้นะครับกำหนด ตั้ง User ครับรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ตั้งสิทธิ์นะครับให้กับพนักงานที่ใช้ระบบนะครับ ได้ครับ กำหนดหน้าที่นะครับก็คือสิทธิ์ว่าพนักงาน หรือผู้ดูแลนะครับ ใช้สิทธิ์อันไหนนะครับ แล้วก็กำหนดสิทธิ์การเข้าใช้ได้นะครับ ก็ให้แคชเชียร์นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ครับ ผมในส่วนของระบบซื้อขายนะครับ ก็สามารถทำรับเข้านะครับ ซื้อเข้าก็คือทำ จัดสต็อกนะครับ ซื้อเข้ามานะครับ ทำระบบสต็อกนะครับได้ ครับผมแล้วก็ ขายได้นะครับ ตัวหน้าขายก็สามารถใช้ปืนยิงบาร์โค้ดยิงสินค้าที่มีบาร์โค้ดได้เลยนะครับ หน้านี้ รายการก็จะเด้งลงมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลังสินค้านะครับ ก็จะสามารถดูยอดคงเหลือสินค้าได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าเรา ปัจจุบันนะครับ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ครับสามารถปรับคลังสินค้าได้นะครับ ในถ้าคลังของเราตรวจสอบแล้วว่าในระบบกับสินค้าจริงนะครับ มันไม่ตรงกัน เราก็สามารถมาปรับคลังนะครับ ให้มันตรงกันได้นะครับ ครับผม ครับ แล้วก็ในส่วนของรายงานนะครับ ก็จะมีรายงานสรุปให้นะครับ ก็คือจะเป็นรายงาน ขายประจำวันนะครับ สรุปยอดขายรายงานเครดิตนะครับ รายงานขายประจำเดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายงานที่ ใช้ให้สำหรับลูกค้าดูได้นะครับ ที่มีนะครับ จะมีรายงานกำไรเบื้องต้นด้วยนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะลองขายให้ดูนะครับ สักหนึ่งเคสนะครับ เมื่อเรายิงเข้ามาเราก็ ทำการรับชำระเงินนะครับ 10,500 บาท 15,000 บาทนะครับ ครับระบบก็จะแจ้งว่ามีเงินทอน500 บาทนะครับ ครับ ระบบก็จะออกใบเสร็จมาให้เรานะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงรายงานยอดขายนะครับ นะครับ หน้าตารายงานสรุปยอดขายก็จะบอก มาว่าวันนี้นะครับมีการขายอะไรไปบ้างนะครับจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ รวมยอดเป็นเท่าไหร่นะครับ รายงานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมครับ ตัวโปรแกรม AAntSoft นะครับ ระบบการทำงานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ บริษัท Smart Up ครับผม